บริษัท บันไดบาร์ จำกัด แถลงข่าวเปิดตัวซีรีส์วาย Seven Days Before Valentine เจ็ดวันก่อนวาเลนไทน์ ละครโรแมนติกดราม่าแปลกใหม่ ดัดแปลงจากนวนิยายยอดฮิตของรังสิมันต์หรือหมอตุ๊ด ที่ได้รับการแปลมาแล้วหลายภาษา นำโดยผู้จัดซีรีส์ตุ่นจตุพล ศิริเดช ผู้ร่วมก่อตั้งบริษัทบันไดบาร์ จำกัด ร่วมด้วยหมอตุ๊ด นายแพทย์อุเทน บุญอรณะ เจ้าของบทประพันธ์ซีรีส์ ครูตู่พันศักดิ์สุขี ผู้กำกับและเขียนบท พร้อมด้วยนักแสดงอย่างคับคั่ง เตรียมรับชมซีรีส์ Seven Days Before Valentine เจ็ดวันก่อนวาเลนไทน์ พร้อมกัน เริ่มตอนแรกวันพุธที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนนี้ เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด
อ่ะโอเคค่ะอยากให้พูดถึงซีรีส์เรื่องนี้หน่อยค่ะ
ครับผม
Before Valentine เป็นยังไงบ้างคะ
ครับผมก็ต้องบอกว่าซีรีส์เรื่องนี้ครับ Seven Days Before Valentine นะครับผมก็เป็นซีรีส์ที่เราวางแผนกันมาเกือบ สอง ปีละ แล้วก็วันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีที่ได้เริ่มแถลงข่าวแล้วก็บอกไป ซึ่งต้องบอกว่าซีรีส์เรื่องนี้ครับเป็นคอนเซปต์คือโรแมนติกดราม่าแปลกใหม่ เราก็จะเน้นเรื่องของ production ภาพสวย มีมุมมองแง่คิดต่างๆ ที่อยู่สอดแทรกอยู่ในซีรีส์เรื่องนี้นะครับผมทีนี้นอกจากนี้ครับเราก็ยังมองเรื่องของ ภาพการท่องเที่ยว เพราะว่าซีรีส์เรื่องนี้ครับถ่ายในกรุงเทพเป็นหลัก แล้วก็จะถ่ายที่ถนนทรงวาดนะครับ ก็จะ มีเรื่องราวแปลกๆ หรือว่าเรื่องราวต่างๆที่อยู่ในซีรีส์เรื่องนี้นะครับผม แล้วก็ซีรีส์เรื่องนี้ครับจะ on air วันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกาทางช่องวันนะครับ เวลา สี่ทุ่มครึ่งครับผม
อ่ะจริงๆในเรื่องของมันดัดแปลงมาจากนิยายหลายๆคนที่อ่านนิยายแล้วเนื้อเรื่องจะแตกต่างจะมีการดัดแปลงอะไรมากขึ้นพลิกแพลงอะไรให้แปลกใหม่กว่าเดิมไหมคะ
ครับผมก็ต้องบอกว่าตัวซีรีส์ครับถ้าใครๆเคยได้อ่านแล้วนะครับจากบทประพันธ์ต้องบอกว่าผมครับได้อ่านมาแล้ว แล้วก็ชอบตัวบทประพันธ์เรื่องนี้จาก หมอตุ๊ดที่เป็น ตัวนามปากกาของของทางคุณหมอนะครับ แล้วก็ในเนื้อเรื่องต้องบอกว่ามันอาจจะมีเรื่องของแบบไม่ได้มีลง detail เยอะ แต่ว่าเรื่องนี้ต้องบอกว่าทางครูตู่ครับผู้กำกับต้องบอกครูตู่เก่งมาก ที่ได้มีการนำเส้นเรื่องบางอย่างเข้ามาใส่นะครับ แล้วก็มีเรื่องของความดราม่าของความโรแมนติก ความน่ารัก ความกุ๊กกิ๊ก หรือแม้กระทั่งเรื่องของน้องๆ ไม่ว่าจะเป็นทางอะตอม ซึ่งเป็นตัวซันชาย
ใช่ครับ
นะครับ แล้วก็ทางเจดเป็นของยมทูตคิวปิด แล้วก็แตงมีการเติมเนื้อเรื่องเส้นเรื่องเข้าไปทำให้เรื่องครับสนุกมากขึ้น น่าติดตามมากขึ้น แล้วก็ตอนจบอาจจะ ไม่ได้เหมือนจากในนิยายเท่าไหร่ มีความตื่นเต้นอยู่นะครับ ผมต้องติดตามอยู่ในซีรีส์เรื่องนี้นะครับ
ต้องไปดูเนาะ
ต้องไปดูครับต้องไปดูต้องบอกว่า คือต้องบอกว่ามันเป็นสิ่งที่ คนดูครับจะได้รับความสุขได้รับ ประสบการณ์ได้รับสิ่งที่ใหม่ๆ จากซีรีส์เรื่องนี้นะครับ ของตัว Seven Days Before Valentine ครับ
อยากให้อ่ะ
กับนัก นักแสดงบ้างค่ะเริ่มทางเจดก่อนแล้วกันเป็นไงบ้างเรื่องงานมีเปิดตัวซีรีส์เนาะ
นักแสดง
ครับผมซีรีส์เรื่องนี้ก็ อย่างที่ว่าครับคือตื่นเต้นครับผมตอนแรกที่ได้รับเล่นเอ่อบทเป็นยมทูตคิวปิดครับผมก็ตอนแรกก็รู้สึกว่าแบบเอ๊ะผมต้องเป็นยังไง เพราะว่าหา guideline ยากนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วหลังจากที่ได้สัมผัสแล้วก็ได้เวิร์กช็อปกับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนก็รู้สึกว่าแบบ เออมันทุกอย่างมันก็ไม่ได้ยากอย่างที่ตัวเองคิดไว้ตั้งแต่แรกอย่างเงี้ยครับผมก็มันไหลไหลๆไปเรื่อยๆครับทุกคนก็แบบพร้อมกันมากครับผม
กับตัวเจดเองมันมันมีความท้าทายยังไงบ้างกับซีรีส์เรื่องนี้ครับ
ท้าทายเพราะว่ามันแปลกใหม่ครับ มันแฟนตาซีอย่างก็อย่างที่ว่ามันไม่ค่อยมีในประเทศไทยไม่ไม่ค่อยเห็นในในไทยสักเท่าไหร่ ก็เลยแบบว่าเฮ้ยเราเป็นรุ่นแรกๆหรือเปล่าที่มาทำอะไรแบบนี้ หรือว่าแบบเป็นทีมแรกๆที่ที่ทำอะไรแบบนี้ก็เลยแบบว่าเอ่อตอนแรกก็จะกลัวว่าผลงานออกมาแบบได้อย่างไม่เอ่อไม่ได้อย่างที่ตัวเองคิด แต่ตอนนี้ผมได้เห็นประมาณนึงแล้วก็รู้สึกว่าภูมิใจครับ
เออทุ่มสุดตัวเนาะ
ใช่ครับผม
เออโอเคอ่ะกับฝั่งนู้นบ้างค่ะเป็นยังไงบ้างแฟน
ครับผมเอ่อผมนะครับผมแตงเอกนัยนะครับรับบทเป็นเรนครับเรนในเรื่องเนี่ยก็จะเป็นแฟนของซันชายซึ่งมันเกิดเหตุการณ์บางอย่างที่ที่ทำให้ผมกับซันชายเนี่ยต้องต้องแยกทางกันด้วยความที่ตัวซันชายเนี่ยมันมีความเป็นเด็กแล้วก็ความเอาแต่ใจฮะจนเขามาเจอกับยมทูตคิวปิดครับตัวซึ่งเรื่องเนี้ยมันก็ท้าทายสำหรับตัวผมมากเพราะว่า ตัวเรนเนี่ยมันจะพลิกแพลงไปตาม คำอธิษฐานของซันชายในทุกๆวัน ตัวเรนจะเปลี่ยนบริบทไปเรื่อยๆ
อืม
ซึ่งในแต่ละ อี พี เนี่ย มันต้องเซตนับหนึ่งใหม่ตลอดนะครับ ซึ่งมันเป็นความท้าทายของการแสดงผมมาก เพราะว่า เราไม่ได้ทำการบ้านแค่แนวเดียว เราต้องทำการบ้านหลาย ๆ แนว เพราะว่า ในทุกๆ อี พี อ่ะมันปรับเปลี่ยนไปตามสถานการณ์ในทุกๆวันครับ
เชื่อว่าคุณผู้ชมว่าจะลุ้นไปพร้อมๆกันกับตัวละครของเราเนาะ
ใช่ครับเพราะว่าในเรื่องเนี่ย ทุกอย่างที่เกิดขึ้นมัน เกิดจากคำอธิษฐานนะฮะซึ่ง เหตุการณ์บางอย่างมันก็อาจจะไม่คาดคิดไม่คาดฝันซึ่งซึ่งจะทำให้ผู้ผู้ชมเนี่ยได้ติดตามแล้วก็ค้นหาว่าใครจะอยู่ใครจะไปหรือใครจะกลับมาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมก็เป็นเหมือนกัน
ครับ
กับอะตอมบ้างครับเป็นยังไงวันนี้เปิดตัวซีรีส์ของเราแล้วค่ะ
ครับก็ทั้งดีใจแล้วก็ภูมิใจในตัวเองครับ แล้วก็ภูมิใจในตัวทุกๆคนที่แบบเราทำงานร่วมกัน แล้วก็ฝ่าฟันทุกอย่างมาจนถึงวันนี้นะครับผมครับแล้วก็ส่วนตัวผมเนี่ยพอแบบได้เห็นบทก็รู้สึกแบบว่า ตื่นเต้นมากๆ เพราะว่ามันถือว่าเป็น เอ่อการเข้าวงการบันเทิงครั้งแรกๆของผมด้วยนะครับ ก็มีการแบบวางแผนหลายอย่างครับทั้งการแบบทำการทำการบ้านด้วยที่แบบเออเราต้องทำการบ้านยังไงดีกับบท ซึ่งพอเห็นแล้วก็ เอ่อในตัวซันชายเนี่ยเขาจะมีความแบบว่าดื้อรั้นมั่นใจในตัวเองครับ แล้วก็ความอีโก้สูงครับผมแล้วก็แบบ มั่นใจว่าตัวเองจะต้องมีชื่อเสียง แล้วก็มีเงินทอง แต่พอมาทำงานจริง ๆ แล้วมันเหมือนไม่เหมือนที่เขาคิด เพราะว่าการงานก็ไม่ได้ดี การเงินก็ไม่ได้ดีด้วยครับผมมิหนำซ้ำก็โดนแฟนบอกเลิกอีก ใช่แล้วก็ได้มาเจอยมทูตคิวปิดที่เขาแบบ
เออ
มายื่นข้อเสนอให้ใช่ครับ
ต้องไปดูเนาะคือจริงๆซีรีส์มันเป็นแนวไหนมันเป็นหนักขนาดไหนเพราะว่าดูจาก trailer มาแล้วอะมันมีแต่แบบดราม่าหนักๆเลยอะ
คือจริงๆต้องบอกว่าในเนื้อเรื่องซีรีส์ครับไม่ได้มีแค่ดราม่าเพียงแต่ว่าตัว trailer ที่ออกมาครับอาจจะตัดมาแค่บางส่วนแล้วให้ดูดราม่าแต่จริงๆอย่างที่บอกว่าเนื้อตัวในเนื้อเรื่องอะครับก็จะมีความโรแมนติกความน่ารักกุ๊กกิ๊ก ความดราม่าผสมผสมกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับก็ต้องบอกว่าจริงๆมันจะมีความความเป็นเป็นมนุษย์ที่อยู่ในเนื้อเรื่องอย่างที่บอกว่ามันคือมันคือสิ่งที่ต้องเกิดขึ้นจริงๆแล้วมีแง่คิดอยู่ในนั้น กับการที่สมมุติว่าตัวของตัวอะตอมเองที่เป็นตัวของน้องที่อธิษฐานแล้วหายไป มันจะแฝงแง่มุมต่างๆ ที่อยู่ในซีรีส์เรื่องนี้ด้วยนะครับ แล้วก็อาจจะต้องบอกว่าเป็นครั้งนึงที่ผมคุยกับหมอแพทย์เจ้าของบทประพันธ์กับการ casting อะไรอย่างเงี้ยครับหมอแพทย์เป็นคนเอ่ยปากชมครับว่าคน casting อะครับ cast มาได้ตรงมาก ๆ ไม่ว่าจะเป็นตัวเจดที่เป็นยมทูตตัวอะตอมหรือตัวแตงอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าจริงๆต้องบอกว่าก่อนที่เราจะทำงานชิ้นนี้ครับเรามีการคัดเลือกค่อนข้างเยอะ มีการ casting มีอะไรอย่างเงี้ยครับหมอแพทย์บอกว่าถือว่าตรงมากๆ คือน่าจะตรงตรงใจของกลุ่มแฟนคลับที่เป็นคนที่อ่านบทประพันธ์เรื่องนี้นะครับผม
แล้วอยากอยากให้พูดถึงในเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์ที่เราจะผลักดันในเรื่องของการท่องเที่ยวในเรื่องของการที่เราจะใส่ของการเอ่อสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ
อ๋อครับผมก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วต้องบอกว่าในโปรเจกต์เรื่องนี้ครับอย่างที่ผมเคยบอกมาตลอดว่าผมอะอยากได้เรื่องของซอฟต์พาวเวอร์เข้ามาในนี้ เพราะว่าถ้าเกิดว่าได้ดูตั้งแต่ อี พี หนึ่งจนถึง อี พี สิบสองนะครับมันจะมีการแฝงเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์เอาไว้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารสถานที่ท่องเที่ยว หรือว่าวัฒนธรรมต่างๆ ในเนื้อเรื่องนะครับต้องบอกว่าจะเห็นตั้งแต่เรื่องของถนนทรงวาดถนนเยาวราช วัด อาหารก๋วยเตี๋ยว หรือแม้กระทั่งตัวนักแสดงนำจะชอบกะเพราเนื้อไข่ดาว ผมก็เลยว่าพวกนี้ครับจะสอดแทรกเข้าไปบวกกับภาพสวยๆที่อยู่ในเนื้อเรื่องนะครับ
ฝากติดตามชมได้ทางช่องทางไหนอะไรยังไงบ้าง
โอเคให้พี่เจฝากเลยครับ
ครับผมก็ขอฝากซีรีส์ Seven Days Before Valentine นะครับ เรื่องนี้ก็จะเป็นดราม่าแปลกใหม่แฟนตาซีนะครับผม ที่ช่องทาง
ช่องวัน สามสิบเอ็ด ครับ เริ่ม ยี่สิบสอง พฤศจิกายนนี้ครับ สี่ทุ่มครึ่งนะครับ ฝากซีรีส์ Seven Days Before Valentine ด้วยครับผม
ฝากด้วยนะครับ
ครับผม
ขอ insert หน่อยค่ะ